ในวัยที่อายุมากขึ้นนะครับ กีฬาต่างๆที่เราเคยชอบในสมัยวัยรุ่นนะครับเราก็จะทำได้น้อยลงนะครับ กิจกรรมต่างๆที่โลดโผนนะครับ แล้วก็จะทำไม่ได้แล้ว แต่มีกีฬาอยู่ชนิดหนึ่งครับที่ทำให้ผู้สูงอายุครับ นิยมเล่นกันอย่างมากก็คือกีฬากอล์ฟนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์ของตัวกีฬาเองนะครับ ความตื่นเต้นในการแข่งขัน หรือว่าการใช้ร่างกายครบทุกส่วนนะครับ ในการตีกอล์ฟนะครับ เช่น ความแข็งแรงครับ ความยืดหยุ่นและความทนทาน ซึ่งจะทำให้ร่างกายของเราได้ขยับร่างกายและเสริมความแข็งแรงอยู่เสมอครับ แต่ก็เกิดการบาดเจ็บขึ้นได้มากเช่นกันนะครับ ในผู้ที่เล่นกีฬากอล์ฟนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมีท่าบริหารแนะนำนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ที่จะไปเล่นกีฬากอล์ฟนะครับ ในช่วงสูงอายุ แต่ว่าไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลย เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันว่ามีท่าอะไรบ้างนะครับ ท่าแรกครับจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อลำตัวทางด้านข้างนะครับ อันดับแรกครับให้ทุกท่านนะครับ กางขาทั้งสองข้างมาให้อยู่ประมาณหัวไหล่ของเรานะครับ จากนั้นเราจะยืดลำตัวทางด้านขวาก่อนนะครับ เราจะใช้มือซ้ายครับเท้าไปที่สะโพกครับ มือขวาชูขึ้นนะครับ เท่าที่ทุกท่านทำได้ จากนั้นครับค่อยๆโน้มตัวไปทางด้านข้างนะครับ โน้มตัวจนรู้สึกว่าเราตึงนะครับ ที่บริเวณเอวทางด้านขวานะครับ จากนั้นครับค้างไว้นับ1ถึง10นะครับ ครบ10ปุ๊บเราจะดึงตัวกลับมาตรงๆนะครับ เอาแขนลง นี่คือการยืดง่ายๆนะครับ เราดูทางด้านซ้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ มือขวานะครับ จับที่สะโพก ชูแขนซ้ายขึ้นนะครับ โน้มตัวไปทางด้านขวาครับ จะเกิดแรงตึงขึ้นมาที่ลำตัวทางด้านข้างนะครับ นับ1ถึง10ครับผม จากนั้นดึงตัวกลับครับ เอาแขนลง ที่เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อลำตัวนะครับ จะทำให้เกิดความยืดหยุ่นบริเวณลำตัวนะครับ และจะทำให้เราสามารถทำท่าบริหารในท่าต่อไปได้ง่ายขึ้นครับ ท่าที่2นะครับ เราจะใช้ไม้กอล์ฟนะครับ หรือถ้าทุกท่านไม่มีไม้กอล์ฟอยู่ที่บ้านเนี่ย ก็ใช้ไม้กวาดหรือว่าไม้พลองท่อพลาสติกนะครับ ที่บ้านใช้ได้เช่นกันนะครับ เราจะเอาไม้พลองนะครับ มาไว้ทางด้านหลังนะครับ จากนั้นเราจะบิดตัวนะครับ เวลาเราออกแรงบิดตัวนะครับ ให้เขม่วท้องนะครับ ไม่กลั้นหายใจนะครับ เราจะบิดไปทางขวากันก่อนนะครับ บิดนะครับ พร้อมหันหน้าครับ แล้วบิดกลับนะครับ สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ให้ทำช้าๆนะครับ ไม่ต้องทำเร็ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเกร็งนะครับ บริเวณกล้ามเนื้อลำตัวที่เรายืดไปเมื่อกี้นะครับ เราจะหมุนไปทางซ้ายนะครับ พร้อมหันหน้า กลับมานะครับ ระวังนะครับในผู้เริ่มต้นอยากให้จับไม้พลองในท่านี้นะครับไม่อยากให้รีบมาจับไม้พลองในท่านี้เนื่องจากจะทำให้เกิดการจำกัดการเคลื่อนไหวบริเวณหัวไหล่นะครับแล้วเวลาเราหันตัวเนี่ย มันจะต้องออกแรงเยอะมากขึ้นและจะทำให้เราเจ็บบริเวณเอวหรือหัวไหล่ได้ครับในท่านี้นะครับทำข้างละ10 ครั้งนะครับ2ข้างนะครับและในท่าสุดท้ายนะครับเราจะเป็นท่าที่ออกกำลังกล้ามเนื้อ โดยรวมนะครับที่ตัวสะโพกหลังแล้วก็หัวไหล่นะครับซึ่งจะเป็นกล้ามเนื้อทุกๆส่วนที่ใช้ในกีฬากอล์ฟนะครับอันดับแรกครับเราหา ลูกบอลนะครับที่มีน้ำหนักมาประมาณนึงครับอาจจะใช้ลูกบาสก็ได้หรือบางท่านไม่มี ลูกฟุตบอลกลมๆนะครับอาจจะใช้ตะกร้าผ้าหรือถังน้ำนะครับเอามากอดที่บริเวณลำตัวไว้นะครับจากนั้นครับเราจะย่อตัวลงครับ ทิ้งลูกบอลไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ ทำเหมือนเหวี่ยงขึ้นมา แบบนี้นะครับ ลองดูนะครับย่อ ลงทางซ้าย วาดลูกบอลเฉียงขึ้นมาทางขวามือนะครับ แบบนี้นะครับย่อ ยืดนะครับ เราลองดูอีกข้างหนึ่งกันนะครับ ย่อลงไปครับทิ้งบอลไปทางขวา ชูขึ้น ย่อนะครับ ชูขึ้น สามารถมองตามลูกบอลได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดนึกไม่ออกจะย่อยังไงดีลองนึกภาพมีกากบาทอยู่ด้านหน้าของท่านนะครับแล้วเราก็จะวาดลูกบอลตามทางกากบาทนะครับ ในท่านี้ครับจะทำให้เราเลียนแบบการใช้งานกล้ามเนื้อในการตีกอล์ฟนะครับ จะทำให้กล้ามเนื้อของท่านแข็งแรงและมีความทนทานมากขึ้นในระหว่างที่ตีกอล์ฟครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับท่าที่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับในการออกกำลังกายบริหารนะครับที่จะเตรียมร่างกายเพื่อจะไปตีกอล์ฟนะครับหากท่านใดนะครับเกิดอาการบาดเจ็บระหว่างบริหารนะครับหรือกำลังตีกอล์ฟอยู่แล้วเกิดอาการบาดเจ็บก็ตาม อย่าลืมรีบไปพบนักกายภาพบำบัดหรือแพทย์เพื่อทำการดูแลรักษาให้เหมาะสมกับร่างกายของท่านนะครับหวังว่าจะตีกอล์ฟให้สนุกนะครับขอบคุณครับ